สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง OHMSHOWstudio นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมานะครับเอาฮาร์ดดิสก์นะครับ ตัวนี้เป็น SSD นะครับผมเป็น NVMe ด้วยนะครับ1 เทนะครับ จะลองมาใส่กับ บอร์ดตัวนี้ของผมนะ ซึ่งจะต้องใส่ผ่าน ตัวการ์ดตัวอะแดปเตอร์ตัวแปลงตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันเป็น X4 นะครับ ตัวนี้เป็น X4 นะครับ ก็จะมีตัว ขายึดด้านหลังเคสมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น X4 นะครับ แล้วก็จะมาลองแปลงใส่ตัวนี้นะครับ ผมโชคดีอย่างตรงที่ว่าบอร์ดผมเนี่ยมันมี สล็อตนะครับ PCI Express 2 อันนะครับ ก็คือเห็นไหมมีสล็อตการ์ดจอ 2 อันนะครับ สีเหลืองๆเนี่ยมีตรงนี้อันนึงนะฮะแล้วก็ตรงนี้อันนึงนะครับ ก็เลยโชคดีได้ใส่สามารถที่จะใส่เป็นการ์ดแปลงตัว X4 ได้นะฮะถ้าใครไม่มีนะครับ ถ้าใครไม่มีการ์ดจอ 2 ช่องใส่การ์ดจอได้ 2 อันแบบนี้นะ ก็ต้องไปหาใส่เป็น X1 ตัวนี้เอานะครับ หาการ์ดอะแดปเตอร์ที่เป็น X1 นะครับ ตัวการ์ดที่เป็น X4 หรือว่า X16 แล้วเนี่ยนะครับ มันจะวิ่งได้เต็มหน่อยนะครับ จะวิ่งได้เร็วขึ้น ก็ได้มากกว่า X1 เยอะอะแต่ถ้าใครไม่มีก็อย่างที่บอกนะครับ ต้องใช้ตัว X1 เอานะครับ ของผมโชคดีหน่อยบอร์ดผมเนี่ยเป็น BioStar TA 970 นะครับ แล้วก็ใช้เป็น CPU มันเป็นคอมตัวรุ่นเก่าหน่อยอ่ะ เป็น Athlon เป็น FX อยู่เลยนะครับ เดี๋ยวจะมาลองใส่ให้ดูกันนะ เดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวถอดการ์ดจอออกก่อนนะครับ ขยับการ์ดลงไปด้านล่างนะครับ ไปใส่ PCI Express ด้านล่าง แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาการ์ดตัวแปลงตัวนี้นะครับ ใส่ช่องด้านบน แล้วก็ใส่ตัวฮาร์ดดิสก์ของเรานั่นเองนะครับ
OHMSHOWstudio.
ก็สำหรับบอร์ดของใครนะครับที่มีในบอร์ดเนี่ยไปเช็คดูนะว่าถ้าเกิด มีช่องนะครับ มีสล็อตเนี่ยที่ใส่สำหรับใส่ฮาร์ดดิสก์ที่เป็น NVMe แบบนี้นะครับ หรือว่าเป็น SSD ต้องเช็คดูด้วยนะ ต้องไปดูในสเปคดูในคู่มือมานะครับว่าช่องที่ใส่เนี่ยเป็นสำหรับ เป็น SSD ธรรมดาหรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็น SSD ที่เป็น SATA หรือเปล่า หรือว่าเป็น SSD ที่เป็น NVMe นะครับ ต้องไปเช็คดูสเปคของเมนบอร์ดอีกทีนะ ถ้าใครมีก็ไม่ต้องใช้การ์ดแปลงไงมันก็ไปเสียบที่เมนบอร์ดได้เลยนะครับ มันจะเป็นเสียบแบนๆนอนไปกับตัวเมนบอร์ดนะจะเป็นช่องสล็อตเล็กๆนะครับ สั้นๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาถอดการ์ดจอดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ สายอะไรเกะกะผมถอดออกก่อนนะ ตัวนี้เป็น GTX 750 Ti นะครับ2 GB DDR5 โอ้ใช้มานานแล้วคอมตัวนี้เก่ามากแล้วนะครับ แต่ย้ายมานี่ยังผมนะครับ บอร์ดผมโชคดีตรงที่ว่ามันมี PCI Express ที่2อันนะครับ เป็น PCI Express เป็นเวอร์ชัน2.0 นะเป็นเวอร์ชัน2.0 นะครับ เดี๋ยวจะขยับการ์ดจอมาใส่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวแกะช่องข้างหลังนี้ออกนะครับ แล้วก็เอาการ์ด X4 ของเรานะครับ ใส่ตรงนี้นะครับ คือการ์ดแบบนี้มันเป็น X16 ใช่ไหม เรามันสามารถที่จะใส่การ์ด X4 ได้นะครับ ใส่แล้วนะครับไขน็อตดู นี่เมื่อกี้ผมขยับฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ลงมาหน่อยหนึ่งนะ การ์ดมันติดนะครับขยับถอยฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ลงเพื่อที่จะเสียบตัวนี้ได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูการ์ดกันนะครับตัวอะแดปเตอร์นะครับตัวอะแดปเตอร์ก่อน เดี๋ยวผมจะใส่ขายึดด้วยนะครับใส่ขายึด ไปที่เคสด้วยจะได้แน่นๆหน่อยนะครับ ตัวการ์ดก็จะหน้าตาก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะใครกำลังหาอยู่นะครับ ใครสนใจนะครับตัวนี้มันถูกดีไม่กี่บาทเองนะครับประมาณ100อ่ะนะน่าจะประมาณ100นะครับเนี่ยช่องการ์ด nvme มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ช่องการ์ดใส่นะครับมันจะใส่ได้ถึง มันจะมีโค้ดบอกอยู่จะมีรหัสอยู่นะครับตัวนี้จะเป็นเนี่ยเห็นไหม2208จะเป็นตัวยาวสุดนะครับแล้วก็เป็น22 2280นะครับ2280นี้จะคือเป็นตัวยาวสุดที่เราสั่งมาใช่ไหม2260 2242 2230ก็จะสั้นเล็กลงไปนะครับแล้วเราก็เสียบ เข้าไปที่ตัวนี้สล็อตของเขาตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะต่อกับการ์ดตัวนี้ก่อน ที่ของ ในกล่องเขาก็จะมีน็อตมาให้นะ3ตัวนะครับก็คือน็อต2ตัวน่ะเขาจะเอามาใช้ยึดกับตัวนี้ จะเอามาใช้ยึดมันเสียบเข้าไปแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็เสียบเข้าไปตรงนี้ ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวการ์ดเนี่ยมันจะต้องมายึดน็อต2ตัวนะครับตรงนี้แล้วเราก็เสียบเข้าไป ที่เมนบอร์ดนะครับ ยึดน็อต2ตัวตรงนี้นะครับพอเราเอาการ์ดมาใส่เสร็จนะครับก็จะมีน็อตตัวเล็กอีกตัวหนึ่ง นะครับพร้อมกับหัวหมุดทองๆแบบนี้ นี่มันจะเป็นหมุดทองๆแบบนี้นะครับใส่ยึดเข้าไปในนี้นะครับแล้วก็ใส่น็อต เดี๋ยวจะถอดการ์ดมาดูกันนะครับ นี่ผมลองใส่ดูแล้วนะครับมันต้องเอาการ์ดเอาไว้ด้านล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่หัวน็อตใส่น็อตเข้าไปด้านนี้นะครับดูใส่น็อตเข้าไปด้านนี้นะครับเอาการ์ดเอาไว้ด้านล่างแบบนี้เห็นไหม น็อตไขจะโผล่มาแบบนี้นะครับมันถึงจะใส่กับบอร์ดกับตัวยึดได้พอดีนะครับ นี่ผมจะใส่ดูนะ ปึ๊บมันจะใส่ได้พอดีแค่นี้เองนะครับ แล้วก็เราก็มายึดน็อตเราก็มายึดน็อต ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เราก็เอาการ์ดใส่ตัวนี้กัน ตัวต่อไปเดี๋ยวมาใส่แกะฮาร์ดดิสก์มาดูกันนะครับ มาแล้ว ตัวนี้ผมได้มาประมาณพันนิดๆนะเป็นของ Kingspec ตัวนี้นะครับ Kingspec นะครับ รับประกัน3 ปีนะครับ ลองใช้งานดูก่อน มีน็อตมาให้1อันนะครับนี่เป็นน็อตเล็กๆมาเอาไว้ไขยึดกับถ้าใส่กับบอร์ดมันก็ยึดได้เลยนะครับ ระวังน็อตหล่นหายนะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ Kingspec M.2 NVMe นะครับ Solid State Drive นะครับ 1T 2280 นะครับ Gen 3 นะครับผมประมาณพันกลางๆนะครับ 1,500 1,400 1,500นะครับทีนี้มาดูวิธีการใส่ที่การ์ดนะครับ ก็จะเห็นตัว mark นะของตัวการ์ดเห็นไหมครับ จะเป็น mark เล็กกับใหญ่แบบนี้นะครับ ซึ่งก็ตรงกับบากมันนะของตัวอะแดปเตอร์พอดีนะครับแล้วใส่เราก็ใส่เฉียงๆเข้าไปแบบนี้นะครับ ใส่ด้านเฉียงๆเข้าไปนะครับปุ๊บดันเข้าไปเฉียงๆแล้วก็กดลงนะครับ ก่อนจะกดลงเอาตัวน็อตตัวเมียตัวนี้ของเขามาใส่นะมันจะเป็นที่ล็อกที่จับตัวการ์ดด้วยนะครับ ใส่เข้าไปที่บากของเขาตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมมันจะมีบากอยู่ตรงนี้เล็ก ๆ เห็นไหมครับเนี่ยแล้วนี้ก็จะมีบากเขาอยู่ดีเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับปุ๊บเสียบเข้าไปแบบนี้นะมันจะอยู่ได้พอดีนะครับ แล้วเราก็กดตัวการ์ดลงไปนะครับ เนี่ยตัวล็อกการ์ดมันอยู่แบบนี้นะเห็นไหม กดลงไปท่านี้นะครับขยับให้ตรงรูนิดนึงนะครับเราก็เอาน็อตที่เขาให้มาไขด้านหลังแบบนี้นะครับนี่น็อตที่เขาให้มาแล้วก็มาเข้าด้านหลังเห็นไหม เข้าด้านหลังนะครับใส่ให้แน่นนิดนึงแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับเนี่ยมันก็จะล็อกอยู่แบบนี้นะตัวอันนี้มันจะเป็นตัวล็อกนะครับล็อกการ์ดเข้าไปใส่เข้าไปที่สล็อตโอเคแล้วนะครับทีนี้เราก็เสียบเข้ากับตัวบอร์ดได้เลยนะครับ แค่นี้เองนะแล้วก็ยึดน็อตเดี๋ยวผมไปหาน็อตก่อนได้น็อตมาแล้วเราก็ยึดเข้าไปที่นี่เลยนะครับ เสร็จแล้วแค่นี้เองนะครับเดี๋ยวเราก็ลองเปิดเครื่องแล้วก็ลอง install ตัวฮาร์ดดิสก์กันนะครับเสร็จแล้วเราก็ต่อพวกสายไฟอะไรกลับคืนที่เดิมด้วยนะครับอย่าลืมของผมการ์ดจอผมมันต้องใช้ไฟเลี้ยงด้วยนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งมันก็จะเป็น ไฟเลี้ยงตัวแฟนพัดลมนะครับ อ๋อเนี่ยอันนี้เป็นของไฟเลี้ยงการ์ดจอนะครับ รกๆหน่อยนะไม่ได้เก็บสายอะไรเท่าไหร่นะครับ ไปลอง test ดูก่อนนะว่าเปิดเครื่องแล้วมันจะต้อง install ด้วยนะครับเพราะว่ามันถ้าปกติแล้วสมมติจะมองไม่เห็นหน้า NVMe นะครับ ต้องทำการinstall ไดเข้าไปด้วยนะครับโอเคนะครับพอเราติดตั้งเสร็จเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมานะครับมันเวลาเราเข้าไปที่ My Computer นะครับเนี่ยปกติเนี่ย ในส่วนของได D กับได E นะครับในส่วนของได D กับ E ตัวนี้เป็นไดอันเก่าของผมที่เป็นฮาร์ดดิสก์ตัวใหญ่อะเป็น 3.5 นิ้วเป็นจานหมุนนะฮาร์ดดิสก์ตัวใหญ่ๆเลยนะครับได C ตัวนี้เป็น SSD ที่เป็น SATA ธรรมดานะครับผม เราจะต้องคลิกขวานะครับคลิกขวาที่ This PC นะครับตรงนี้นะครับหรือว่า My Computer นะครับ หรือว่า My Computer นะครับไปที่ Manage ตรงนี้นะครับ ไป Manage เสร็จนะครับจากนั้นมันจะขึ้นมาแบบนี้นะเราขึ้นไปที่มันจะขึ้นมาตรงนี้เป็น Computer Management ใช่ไหมครับเราไปที่ Disk Management ตรงนี้นะครับ คลิกที่ Disk Management นี่มันจะเด้งขึ้นมาแล้วแสดงว่าเจอแล้วนะครับเป็น Disk 2นะครับมันให้เราทำการ จัด partition ตรงนี้นะครับเราก็เลือกโอเคไปนะครับมันจะเซตมา default มาเป็น GPT ตัวนี้นะครับเรากดโอเคไปปุ๊บ มองเห็นแล้วนะครับเป็นสีดำๆแบบนี้นะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ format ยังไม่ได้ทำอะไรเราคลิกขวานะครับเลือก new sample ตรงนี้นะครับ new sample volume ตรงนี้นะครับ เลือก next ไป ถ้าใครต้องการแบ่ง partition ตรงนี้ก็แบ่งได้เลยนะแล้วอาจจะใส่เป็นตรงนี้มัน 9,000 ตรงนี้ใช่ไหมแล้วอาจจะใส่เป็น 500 นะครับ แล้วก็ 000 ก็ได้แบ่งครึ่งกันนะครับ แล้วแต่ว่าเราต้องมาทำกระบวนการนี้ 2 รอบนะครับอันนี้ผมขอข้ามไปก่อนนะ ผมจะตั้งเป็นไดเดียวเลยนะครับ1เทเต็มๆเลย ซึ่งมันจะได้ประมาณ900 กว่า 900 กว่ากิกนะครับผม กด next ไปนะครับ ผมก็เพื่อเป็นได F นะครับ ใครจะเปลี่ยนชื่อไดอะไรก็ มาจัดกันตรงนี้นะครับ กด next ไป ให้ตั้งชื่อตรงนี้ใครจะตั้งเป็นชื่ออะไรนะครับ ก็ตั้งกันได้นะครับ ผมก็ยังไม่ตั้งนะเป็น new volume ตรงนี้อยู่นะครับ เป็น IF เอาเป็น new HDD ดีกว่า new hard disk ดีกว่า new SSD ดีกว่า SSD นะครับ new SSD ตรงนี้นะครับ กด next ไป finish แล้วเสร็จแล้วนะครับ กด finish ไปปุ๊บ รอมัน format เด้งขึ้นมาแล้ว แป๊บเดียวเองนะครับ ติดตั้งง่ายมากๆเลยเป็น new SSD ตรงนี้มาแล้วนะครับ new SSD ตรงนี้นะครับ ลอง property ดูนะครับ ก็เป็น NTFS ตรงนี้เห็นไหมครับ free space 1 เทนะครับหรือประมาณ 953 กิกนั่นเองนะครับ 900 กว่ากิกเห็นไหม แต่ว่าเขามองเห็นตรงนี้ได้ถึง 1 เทเลยนะครับ แต่ว่าใช้งานจริงๆ เพราะว่าเขาต้องไปใช้เป็นพวกแรมไดเป็นพวกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เก็บแบ่งกันนะครับ ก็จะเหลือใช้งานได้จริงๆ ก็คือประมาณนี้นะครับ ก็คือ 953 กิกนะก็โอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะมาลอง test ความเร็วดูนะครับผม เดี๋ยวจะมา test นะครับด้วย Crystal Disk Mark ตัวนี้นะครับ test ไดกันนะครับ ก็จะเป็นตั้งค่า default ของเขาเลยนะครับ เรามาเลือกไดตรงนี้เป็นได F ของเรานะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับได F ของเรา test ไฟล์ด้วยค่ะประมาณ1กิกนะครับ ทดสอบจำนวนครั้งทดสอบ 5 ครั้งหน่วยเป็นตัวนี้นะครับ หน่วยเป็นเมกนะครับ ผมกด test all ไปเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็รอมาดู task กันมาดู task กันนะครับ นี่ตัวนี้ของไดตัวนี้ของ F ได F ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ read write นะครับ อันแรกก็จะเป็น 1650.84 นะครับ write 1282.24 นะครับ ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าทั้งหมดเนี้ยนะ มันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ คือค่า read write ของการทดสอบทั้ง 4 ตัวนี้นะครับ จะไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าผมมาใส่กับบอร์ดที่เป็นบอร์ดเก่านะครับ บอร์ดรุ่นเก่า CPU ก็เก่าอะไรเงี้ย ซึ่ง CPU มันเป็นแค่ 2 core 4 thread เท่านั้นเองครับ ตัว Athlon FX นะครับ แล้วก็ที่บอร์ดเนี่ย PCI Express ที่เราเสียบเนี่ยเป็น 2.0 นะครับ ซึ่งมันก็วิ่งได้เลนประมาณ 500 เท่านั้นเองประมาณ 500 เมกวิ่งพอๆกับตัว SATA ธรรมดานะครับ วิ่งพอๆกับตัว SATA ธรรมดา ก็จะได้ค่าประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ค่าประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะลองไปทดสอบกับตัวบอร์ด ที่มันรองรับดีกว่า คือตัวนี้เหมือนกับบอร์ดมันไม่ซับมันไม่ match กันนะกับตัว NVMe นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวจะลองโยนไฟล์ให้ดูดีกว่านะครับ จะได้เห็นภาพกันชัดๆนะครับ ตอนนี้ผมมีนะครับที่ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวนี้เป็น U เป็นแฟลชไดรฟ์นะเป็น USB 3 นะครับเป็นแฟลชไดรฟ์นะครับ ตัวนี้เป็นแฟลชไดรฟ์นะครับเป็น USB 3 นะไฟล์ตัวนี้ 2.8 กิกนะครับ 2.8 กิกลอง Copy แล้วลองโยนไปไว้ที่ New SSD ของเราดูนะครับ ปื๊ดโอ้โหในวิ่งประมาณ 900 เมกถึงประมาณ 1 กิกเลยเร็วมากเลยนะครับแป๊บเดียวเองนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบกับตัวบอร์ดเอาไปลองเดี๋ยวเราเอาไปลองเสียบกับโน้ตบุ๊กดูดีกว่านะครับ เพื่อจะให้เห็น ให้ลอง test ประสิทธิภาพแบบเต็มรูปแบบของมันดูนะครับ ตอนนี้มันอาจจะคอขวดหรืออาจจะไม่ match กันสักเท่าไหร่ก็เลยทำให้ ทดสอบผลทดสอบไอตัว benchmark ตัวนั้นมันไม่ค่อยดีนะครับ ได้ค่า ค่อนข้างที่จะน้อยนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองไป test ดูใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองนะครับ เอา SSD นะครับ เอา M.2 ตัวนี้นะครับ มาลองเปลี่ยนกับโน้ตบุ๊ก ตัวนี้ดูนะครับ ซึ่งมันรับ M.2 อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนใส่ให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเช็คความเร็วกันนะครับ ว่าเขาทำงานได้ดีขึ้นไหมนะครับ พอมาใส่กับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้แกะออกมาตัวนี้เป็นตัวระบายความร้อนนะครับ ตัวกระจายความร้อน ตัวเก่าอันนี้ของเขาเป็น Samsung นะครับ เป็น Samsung ตัวนี้ 512 กิกเลยนะครับ ซึ่งมันก็เป็น Gen 3 X4 เหมือนกันนะครับ แต่ว่าความเร็วตัวนี้รู้สึกจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 ถึง 3,500 มั้งนะครับ เดี๋ยวไปลอง test ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปแทนเลยนะครับ เราใส่ก็ใส่เข้าไปมันจะเฉียงเฉียงเข้าไปแบบนี้นะ แล้วเราก็เอาตัวกระจายความร้อนของเขาตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเฉยๆตัวนี้ไม่ได้มีน็อตที่หัวนะ ใส่แค่น็อตอันนี้ของเขาอย่างเดียวนะครับ แค่นี้เองครับ เดี๋ยวปิดฝาแล้วก็ไปเปิดทดสอบใช้งานกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ ลง Windows เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็แบ่ง partition เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ ตัว Disk Management เขานะครับ Device Manager Disk Management ตัวนี้นะครับ นี่เห็นไหม ผมแบ่งเป็น2ไดรฟ์เป็นไดรฟ์ C กับไดรฟ์ D อย่างละครึ่งนะครับ ตัวนี้ เป็นฮาร์ดดิสก์ลูกเดียวกันนะครับ 953.85 นะตัวนี้นะครับ ไปดูใน Task Manager ตรงนี้ก็ได้นะครับ ดูที่ Disk เนี่ยตรงนี้นะเป็นลูกนี้นะครับไดรฟ์ C ไดรฟ์ D นะเป็น NE นะครับขีด1 TB 2280 นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวเก่าเขา นี่อันนี้เป็นตัวเก่า ตัวเก่าเขาเป็น Samsung นะครับ นี่ตัวเก่าเขาเป็น Samsung เดี๋ยวเรามาลอง test ตัวนี้กันก่อน หลังจากที่ได้ติดตั้งเรียบร้อยลงโปรแกรม ไดรฟ์ C เรียบร้อยนะครับ ผมจะ test เลยนะครับ Crystal Disk Mark ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยก็เป็นตัวนี้test เป็นเลือกเป็นไดรฟ์ C มันก็ฮาร์ดดิสก์ลูกเดียวกันแหละนะครับ ไฟล์1กิกเท่ากันกับที่ test ด้วยคอมนะเกมนี้อันนี้จำนวนครั้งก็ test เขาก็เป็น 5 นะครับ หน่วยก็เป็นเมกะไบต์เหมือนเดิม ผมกด all ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วครับทุกคนก็จะเห็นว่าผลการทดสอบก็จะได้ประมาณนี้นะครับใน 4 สถานการณ์แบบนี้นะครับ ในส่วนของ read กับ write ตัวด้านบนเนี้ยจะเห็นว่าค่อนข้างที่จะตรงกับสเปคที่เขาแจ้งไว้ที่หน้าร้านนะครับสเปคที่โพสต์ขายอยู่ในช็อปอะนะเราก็จะบอกว่า read ได้ 2,500 นะครับแล้วก็ write ได้ 1,800 นะครับก็จะตัวนี้ทำงานจริง test ทดสอบจริงก็ได้ 1655 ก็โอเคนะผม test 2-3 รอบก็คือได้ประมาณนี้เฉลี่ยก็คือประมาณนี้บางทีก็ทะลุไป 1,700 บ้างนะครับ4K ตรงนี้ทำได้ประมาณ 42 ก็คือก็พอใช้ได้นะครับ อันนี้ก็ write ตัวนี้ก็ 123 ก็คือประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะลองทดสอบ ตัว Samsung ที่มันมากับตัวโน้ตบุ๊กของเขาเนี่ยให้ดูด้วยอีกครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวตอนประกอบคืนเสร็จนะครับเดี๋ยวจะถอดอันนี้ออกนะครับโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับเป็นi7 นะครับ i7 Gen 8 นะครับเป็น 8550 ซึ่งเป็น 4 core นะครับ8 thread นะครับ4 core 8 thread นะครับตัวนี้ i7 8550U เห็นไหมครับตัวนี้จะเป็น4 core 8 thread นะครับ4 core 8 thread นะครับตัวนี้ดิสที่เราทำการทดสอบก็คืออันนี้นะครับ 1 TB 2280 นะแล้วก็แรมของเขา8 กิกนั่นเองนะครับ ก็สังเกตว่าถ้าอยู่ใน สภาวะแวดล้อมที่ ดีๆหน่อยก็จะประสิทธิภาพเขาจะทำงานออกมาได้เต็มที่นะครับไม่เหมือนกับตอนที่เราทดสอบกับคอมพิวเตอร์ PC ที่มันรุ่นเก่าอ่ะที่ผ่านตัวการ์ดอะแดปเตอร์แปลงที่เป็น PCI 2.0 ด้วยนะครับก็จะตัว read write ตรงนี้ได้แค่ 1,600 เองแล้วก็ write ตรงนี้ได้เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้วซึ่งมันน้อยกว่าตัวนี้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้อันนี้คือตัวฮาร์ดดิสก์ Kingspec นะครับมาทดสอบกับโน้ตบุ๊กนะครับ i7 ตัวนี้ให้ดูแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบตัวนี้คืนให้ดูด้วยนะแล้วก็มาลองทดสอบกันว่าตัว Samsung ของเขาตัวนี้ที่มากับตัวโน้ตบุ๊กเนี่ยนะครับจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับผมทดสอบไอตัว Kingspec เรียบร้อยไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะมาทดสอบตัวนี้คืนนะครับตัวที่มากับตัวโน้ตบุ๊กเขาอ่ะถ้าเป็นตัวนี้จะเป็น Samsung นะครับ ตัวนี้เป็น Samsung เดี๋ยวลองใส่คืนแล้วก็เดี๋ยวไปทดสอบ ดูกันนะว่ามันจะแรงกว่าตัว ของเราไหมนะครับโอเคมาแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ผลการ test นะครับของฮาร์ดดิสก์ตัว Samsung นะครับฮาร์ดดิสก์ตัว Samsung นะครับตัวนี้ที่เราติดตั้งคืนเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เนี่ยดิสก์ตัวนี้ SSD ตรงนี้เห็นไหมครับ เป็น NVMe นะครับ Samsung นะครับผมก็ผลการทดสอบอ่ะก็จะตรงตามสเปคที่เขาแจ้งไว้ตอนขายนะของโน้ตบุ๊กนะครับก็คือ read เนี่ยเขาบอกว่า 3K นะก็ write นี่เขาบอก 1.8 เองนะตอนนี้ test ได้ 1.9 ก็คือได้ 1,900 เลยนะครับในส่วนของตัวถัดมา 2 ตัวนี้นะครับตัวถัดมา 2 ตัวนี้ทำได้ดีกว่าตัวของตัว Kingspec เพราะว่าตัวแถวที่2เนี่ยมันได้แค่ 1,900 ใช่ไหมนะครับแล้วก็ write ได้แค่ 1,100 เองนะครับนี้ปาไป 1,700 เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ 4K ตัวนี้นะครับได้ 283 ใช่ไหมของตัว Kingspec นะครับของเขาตัวนี้ได้ 370 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ได้ 604 ซึ่งตัวเก่าของเรามาได้แค่ 433 นะครับ ตัว Kingspec เรานะครับ แต่ส่วนตัว สุดท้ายเนี่ยบรรทัดสุดท้ายของเราทำได้ดีกว่านะ Kingspec ได้ 42 นะครับ ดีกว่านิดหน่อยก็จริงก็พอๆกันแหละนะครับ แล้วก็ write นี่ได้ 120 กว่าเลยได้ 123 ด้วยซ้ำไปนะครับ ตัวนี้ได้ 119 นะครับ แต่ว่า read กับ write ทางด้านบนนะครับ ตัวของซัมซุงตัวนี้วิ่งเต็ม 3,000 เขาเลยนะครับ ได้ 2 เกือบเต็มมาก็คือ 2,900 นะครับ แล้วก็ write ได้ 1,900 นะครับ ก็คือประมาณนี้เทียบให้ดูกันนะครับ ว่าตัวของที่มากับโน้ตบุ๊กนะครับเขาเป็นยังไงที่เป็นแบรนด์ของซัมซุงเขานะครับ ส่วนตัวของเรา Kingspec ที่เราเอามาทดสอบเมื่อกี้นี้ test ใส่ให้ดูเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำการทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ผ่านไปด้วยดีนะครับ เดี๋ยวไปสรุปกันต่อ โอเคนะครับ ก็มาสรุปกันนะสำหรับ Kingspec ตัวนี้นะครับ1 เทนะครับ รับประกัน 3 ปีนะครับ เป็น M.2 NVMe นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น PCI 3.0 แล้วนะครับ เป็น X4 ด้วยนะครับผม ความเร็วอะไรเนี่ยนะครับ ก็ประมาณหนึ่งนะ ก็ถือว่า เร็วตรงตามที่สเปคได้ระบุไว้นั่นแหละนะครับ ที่เราทำการ test กันนะครับ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับสภาวะแวดล้อมต่างๆ ของตัวคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ ถ้าคอมพิวเตอร์รุ่นเก่าๆเนี่ยนะเห็นไหมที่ว่าช่องรุ่นเก่าที่ผมเอาไปใส่ตอนแรกอ่ะมันก็drop สเปคลงไปเยอะนะทำให้มันช้าลงค่อนข้างเยอะนะครับ วิ่งได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ พอเปลี่ยนมาใส่กับโน้ตบุ๊กแล้วเนี่ยก็ใช้ได้ดีนะครับ วิ่ง test ทำการทดสอบแล้วก็ โอเคได้ 2,000 กว่านะครับ read write ตามที่สเปคเขาระบุเอาไว้นะครับ ราคาก็สมราคานะครับ ตอนที่ผมซื้อเนี่ยได้ไม่เกิน1,500เนี่ยโอเคนะคุ้มนะครับก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญทีเดียวนะครับ ก็คือสำหรับคนที่จะเอาไปใช้เป็นไดซีนะครับ หรือว่าจะเอาเป็นตัวบูตนะครับ เอาใช้เป็นลง Windows เนี่ยนะครับ ก็ต้องดูว่าเมนบอร์ดนั้น support ไหมนะครับ ถ้าไปใช้เมนบอร์ดเก่าๆแบบของผมเนี่ยอาจจะไม่ support นะครับ มันอาจจะมองเห็นได้แค่ทำให้เป็นไดหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ว่าไม่สามารถที่จะเอามาใช้เป็นที่เก็บ Windows หรือว่าใช้เป็น boot drive อะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้นะครับ แต่ว่าหลายๆคนบางคนเนี่ยเขาก็ทำกันได้นะครับ อาจจะต้องมีการ โม BIOS นะmod Windows mod BIOS ไปอะไรแบบนี้คือบางคนก็ไปหาตัว driver ของตัว NVMe มายัดเข้าไปใน BIOS นะ ซึ่งมันก็มีวิธีการทำนะครับ ใครที่ไม่ค่อยคล่อง ไม่ค่อยชำนาญในเรื่องของพวกโปรแกรม ใน BIOS flash ROM อะไรแบบนี้ผมว่ามันอาจจะลำบากสักนิดนึงนะซึ่งตัวผมตอนแรกก็อยากจะทำแหละ แต่ลองมาดูวิธีการแล้วไม่ยังเรายังไม่ได้จำเป็นถึงอะไรขนาดนั้นนะครับ ซึ่งพอใส่เข้าไปแล้วทุกวันนี้ก็ใช้เครื่องได้มันก็ดีขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ ก็โอเคแล้ว เพราะว่ามันบางทีมันเก่าเกินไปกว่าที่จะไปนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีเวลาอาจจะลองทำให้ดูก็ได้นะครับ แต่ว่าถามว่าตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าถ้าเป็นเมนบอร์ดรุ่นเก่าอ่ะมันอาจจะไม่ support ในการบูตด้วย SSD ที่เป็น NVMe M.2 นะครับผมต้องมีการ modify BIOS สักหน่อยนึง mod BIOS หรือว่าเอา driver มาลง flash ROM มันเพื่อให้ตัว BIOS มันมองเห็นนะครับทำให้บูตด้วย ไดร์ที่เป็น nvme ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆอ่ะถ้าตัวบอร์ดเองเนี่ยมีซ็อกเก็ตของ M.2 มาให้แล้วเนี่ยก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาคงจะใช้ได้เลยนะครับสามารถที่จะใช้ทำเป็นไดร์ C แล้วก็เข้าไปอาจจะต้องไปตั้งค่าใน BIOS นิดนึงให้มันบูตด้วย nvme นะครับให้มันบูตด้วย M.2 หรือว่าเป็นอะไรนั่นแหละต้องเข้าไปดูแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับบอร์ดแต่ละรุ่นนะครับต้องลองดูนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับแล้วผมก็เอามาใช้งานกับคอมพิวเตอร์รุ่นเก่าเนี่ยมันก็ถือว่ามันก็เพิ่มประสิทธิภาพของคอมพิวเตอร์ผมได้ดีในระดับหนึ่งทีเดียวนะครับเช่นผมเอามาตัดต่อคลิปนะครับด้วยแอป CapCut หรือว่า Premiere Pro เนี่ยก็เอาลื่นขึ้นนะฮะจากที่ ตอนแรกนะหงุดหงิดกับการกระตุกเวลา preview นะเพราะว่าเวลาที่แบบใส่เอฟเฟกต์นะครับใส่เสียงใส่ layer เยอะๆเนี่ยนะมันค่อนข้างที่จะกระตุกเหมือนกันนะเวลา preview นะครับหงุดหงิดหน่อยครับพอเปลี่ยนเป็น Kingspec เป็น nvme นะครับเป็น M.2 เรียบร้อยแล้วเนี่ย ทำงานได้ลื่นขึ้นทีเดียวเลยนะครับpreview อะไรเงี้ยดูได้อย่างลื่นแม้กระทั่งแบบทำการ compose คลิปหรือว่าใส่ layer ใส่เอฟเฟกต์อะไรเยอะๆเนี่ยก็ preview ได้ลื่นนะครับ render ได้ลื่นขึ้นนะครับรวมถึงลูกชายเอาไปเล่นเกมนะครับเปิดเล่นเกม ก็บอกว่าลื่นขึ้นเหมือนกันนะครับเอาไว้เก็บเกมแล้วก็เล่นเกมดึงข้อมูลจากไดร์อันนี้ออกมาเล่นเขาบอกว่าลื่นขึ้นจริงๆด้วยพ่อนะครับลื่นขึ้นรู้สึกเครื่องคอมเรามันเบาขึ้นนะเวลาทำงานครับเพราะว่ามันไม่มีหน่วงไม่มีกระตุกเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของการโยนไฟล์นะครับการโยนไฟล์ Copy ไฟล์ลงอะไรเงี้ยจาก Copy จากไดร์ไปไดร์ C Copy จากไดร์อื่นมาเก็บที่ไดร์ใหม่อะไรเงี้ยก็เร็วดีนะครับเร็วกว่าฮาร์ดดิสก์รุ่นเก่าแน่นอนอยู่แล้วแหละเพราะมันเป็น SSD นะครับเป็น NVMe ด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับราคานะครับเรื่องถ้าเทียบกันในเรื่องของราคานะครับไม่เกิน 1,500 เนี่ยซื้อได้อยู่นะครับหาซื้อได้อยู่นะครับแต่ถ้าถามว่าถ้าเกิน 1,500 ไปนะครับใน rate 1,600 1,700 1,800 เนี่ย มันมีรุ่นที่มัน read write นะครับที่มันเขียนอ่านเขียนได้เร็วกว่านี้นะ อาจจะเพิ่มตังค์อีกสักหน่อยหนึ่งนะครับอาจจะได้ตัวที่มันแบบ read write 3,000 3,500 เลยนะครับเป็น PCI 3.0 เหมือนกันด้วยนะครับแต่ว่าต่างยี่ห้อกันไปก็ดูอาจจะเพิ่มตังค์นิดหน่อยแต่ได้ความเร็วในการอ่านเขียนสูงขึ้นนะครับผมแต่ถ้างบจำกัดจริงๆนะครับซื้อตัวนี้ได้ไม่เกินหามีโค้ดลดมีอะไรแล้วเนี่ยจับได้นะไม่ได้อาจจะได้แค่พันหน่อยๆเท่านั้นเอง 1,200 1,300 อะไรเงี้ยนะครับถ้าเกิดบางใครเก็บโค้ดมีโค้ดส่วนลด 15% 20% นะครับก็จะได้ราคาแค่พันนิดๆนะ ซื้อได้ไม่เกิน1,500ถ้าเกินจากนั้นไปอย่างที่ผมบอกอ่ะ อาจจะต้องลองมองพิจารณาตัวอื่นรวมๆด้วยนะครับเพราะว่าราคาที่มากกว่า 1,500 1,600 1,700 1,800 เนี่ยมันจะได้ตัวที่ค่อนข้างเร็วกว่านี้นะครับเขียนอ่านเนี่ย 3,000 3,000 กับ 3,000 ก็มีนะต้องลองมาหาดูนะครับได้สเปคได้ความจุ1เทเท่ากันด้วยนะครับผมตอนแรกตอนที่ผมซื้อเนี่ยยังออกมาไม่เยอะขนาดนี้นะครับราคายังไม่ลงมาราคายังไม่ลงมาขนาดนี้พวกแบรนด์อื่นๆนะครับตอนนี้ลงมาเยอะแล้วนะครับลงมาเยอะเลยตัว1เทเนี่ยนะครับแต่ว่าถ้าตัวเนี้ยอย่างที่ผมบอกว่าราคากำลังดีนะถ้าจัดได้ในราคาไม่เกิน 1,500 นะครับรวมส่วนลดแล้วอาจจะไม่ถึง 1,500 แน่นอนถ้าเกิดพวกเก็บคูปองเก็บอะไรกันไว้นะครับช่วงแคมเปญต่างๆนะครับผมก็ประมาณนี้ฝากไว้แล้วกันนะครับก็มาอัปเดตมา มาทดสอบให้ดูแล้วนะครับกับM.2 นะครับของ Kingspec ตัวนี้ 1 เทนะครับอ่าน 2,500 นะครับ write 1,800 นะครับผมโอเคนะใครสนใจตามลิงก์ไปนะใครกำลังมองอยู่นะครับใครกำลังพิจารณาอยู่แล้วกันนะครับ ขอบพระคุณที่รับชมครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ